ตรวจสอบประกันรายได้ข้าวปี 2565/66 หรือเงินประกันรายได้ข้าวปี 4 งวดที่ 8 ธกส.โอนเงินส่วนต่างกี่บาท เงินเข้าบัญชีชาวนาวันไหน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 หรือเงินประกันรายได้ข้าวปี 4 ล่าสุดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.โอนเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ข้าวปี 2565/66 และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งโอนตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 7 แล้ว จากทั้งหมด 33 งวดกว่า 7,600 ล้านบาท มีเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์ 4.68 ล้านครัวเรือน รายงานความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด กรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ ได้เคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยเงินส่วนต่าง ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2565/66 งวดที่ 8 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และระบุวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 26 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2565 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา 14,193 บาท 6 สตางค์ต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 13,433 บาท 45 สตางค์ต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีราคา 10,630 บาท 36 สตางค์ต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคา 9,469 บาท 4 สตางค์ต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวราคา 12,112 บาท 38 สตางค์ต่อตัน การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้ข้าวกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ใช้ในการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 8 ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 806 บาท 94 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 566 บาท 55 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 369 บาท 64 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 530 บาท 96 สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียวราคาสูงกว่าเป้าหมายจึงไม่มีการชดเชยส่วนต่างในงวดนี้ ทั้งนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.จะโอนเงินให้เกษตรกรภายใน 3 วันทำการ หรือภายในวันที่ 8 ธันวาคม 2565 ตรวจสอบเงินประกันรายได้ข้าว จ่ายเงินส่วนต่าง เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอนดังนี้ เข้าเว็บไซต์ chongco.inbaac.com กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก โดยระบบจะแจ้งรายละเอียดของบัญชีจำนวนเงิน และโครงการของเงินช่วยเหลือที่ได้รับ หลังจากตรวจสอบในเว็บไซต์ chongco.inbaac.com เรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชันของธกส. A-Mobile จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ซึ่งดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวควบคุมกว่า 4.68 ล้านครัวเรือน เช็คผลการโอนเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยหากเงินถูกโอนเข้าบัญชีแล้วสามารถรับทราบได้ทันที ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโสรญามีเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ